สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผม เอา Wintrac งาน Wintrac นะครับ มาให้ลูกค้านะครับผมพอดีลูกค้าสั่งไว้นะครับ มีโอกาสได้ผ่านมาทางนี้ก็เลย เอางานมาให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้ง Wintrac นะครับ อันนี้ลูกค้าจะติดติดรถไว้เลยนะครับผม เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันนะครับ ผมเจ้าของ Wintrac เองนะครับผม วันนี้เอางานมาให้ลูกค้าเองเลยครับ มีโอกาสผ่านมาทางนี้ก็เลยแวะเอางานมาให้ลูกค้านะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มถอดประกอบกันเลยนะครับผมให้พี่เขาเลยครับ พี่เขาสั่งจองและโอนเงินจองก่อนเรียบร้อยนะครับผม ถอดน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ผมจะแถมน็อตมาให้นะครับ ข้างละสี่ตัวนะครับ โอเคครับพี่ประกอบได้เลยครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับ น็อตให้มาทั้งหมดสิบตัวนะครับ มีแหวนมาด้วยนะครับ ให้แหวนมาด้วยนะครับ นะครับ มีกิ๊บล็อกมีสลักนะครับผม อันนี้เราก็จะใส่ติด ล้อไว้เลยนะครับ ติดหน้าแปลนไว้เลยครับ ชุดที่หนึ่งนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัด กาฬสินธุ์ อำเภออะไรนะครับ
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
ตำบลบึงวิชัย
ตำบลอะไรนะครับ
ตำบลบึงวิชัยบ้านบึงวิชัย
ตำบลบึงวิชัยเนาะ ติดตั้งไว้แบบนี้นะครับ เราก็จะขันน็อตเข้านะครับผม
ว่าคันที่ชอบกับอยู่
รถของลูกค้าเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด คูโบต้านะครับผม ตัวนี้คือการประกอบหน้าแปลนตัวที่หนึ่งนะครับ โอเคครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้ครับผม เรามาประกอบชุดที่สองครับผม เอาตัว L ใส่ครับผม ครับผม โอเคครับใส่เข้าไปเลยครับโอเคแหย่เข้าไปให้ถึงรูอีกตัวนั่นแหละครับนี่ครับใส่แล้วมันก็จะอยู่ชิดล้อแบบนี้นะครับ โอเคครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาประกอบชุดนี้ใส่เข้ามาอีกนะครับ ชุดนี้ก็จะเอามาใส่ตัวนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราประกอบชุดนี้กันครับผม ใส่คลิปล็อกเลยครับ โอเค เอาตัวนี้มาใส่ตัวนี้ครับผม อ่าโอเคครับผมใส่สลักได้เลยครับ โอเคครับผม เอาตัวนี้ใส่เข้าไปเลยครับนี่นี่ตัวนี้แหละ อ่าโอเคสลักใส่เลยครับ โอเคครับทุกชิ้นส่วนจะถอดด้วยสลัก ใส่ได้สลักนะครับผม ทุกพอประกอบแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับเวลาเราจะกางแขน Wintrac ครับผมอ่าดึงสลักตัวนี้ออกนะครับ โอเคครับดึงสลักตัวนั้นออกแล้วก็ ดึงแขนออกไปเลยครับ กางแขนออกโอเคครับผมนี่แหละ กางแขน Wintrac ก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ่าทีนี้พอกางออกไปแล้วก็ใส่สลักเลยครับ นั่นแหละครับ โอเคนะครับใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันก็จะกางแขนออกแบบนี้นะครับตัวนี้สามารถยืดได้ครับผมถอดสลักออกดูนะครับแล้วก็ลองยืดแขนดูนะครับ <coughs> อ่าโอเคครับผมอันนี้ยืดแขนยาวนะครับ ครับผมทีนี้ถ้าสมมติว่ารถมันติดนะครับเราก็ดึงสลักตัวนั้นออกครับเพื่อยืดให้มันสูงกว่าล้อครับโยกตรงนี้นิดนึงครับผม โยกอ่านั่นแหละแล้วก็ดึงออกมาครับให้มันสูงกว่าล้อครับผม เดี๋ยวแป๊บนึง อ่าโอเคครับผมยืดยืดออกเลยครับ
เดี๋ยวไปอีก
ดึงออกไปเลยครับดึงออกไปอีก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  สุดหรือยังครับ
โอ้เหลือเพื่อแล้วครับไป
โอ้โอ้โอเคแค่นี้พอนี่โอเคครับผมสูงกว่าล้อแล้วนะครับ
ลุงพ้นแล้วครับป้ามัน
เราก็ใส่ นี่ครับอย่างสมมติว่าการทำงานนะครับ ถ้าสมมุติว่า มันติดลมนะครับเราก็จะยืดแขนออกอย่างนี้ครับ ให้มันดูสูงกว่าล้อนะครับมันก็จะสามารถวิน ที่ว่าพื้นที่ติดลมได้นะครับนี่ครับพี่เขาเป็นคนประกอบเองเลยนะครับ ลูกค้าลงมือเองครับผม โอเคครับเดี๋ยวพับเก็บครับผม ครับใส่กิ๊บล็อกด้วยครับดึงสลักสองตัวนั้นออกครับอ่าถูกต้อง ดึงออกเลยครับแล้วก็พับเก็บครับผม ครับ โอเคแล้วก็ใส่สลักไว้เหมือนเดิมครับ นั่นแหละครับ ถอยเข้ายดย่นเข้าไปครับผม ทุกตัวยืดได้ครับ โอเคครับพอย่นเข้ามาแล้วเก็บงานมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เรียบร้อยครับ ชุดประกอบงานที่เรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้ครับผมนี่เสร็จไปหนึ่งข้างแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูข้างที่สองครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวมาถอดอีกข้างหนึ่งครับ โอเค ใช่ครับ อ่าใส่ตัวนี้นะครับ เอาแขนยืดมาใส่ครับเดี๋ยวอีกหนึ่งตัวครับผม โอเคครับแล้วก็ใส่ชุดนี้นะครับ โอเคครับใส่สลักไว้เลยครับ โอเคครับผม อ่าประกอบเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สองข้างก็จะอยู่แบบนี้ครับผม อันนี้ข้างที่หนึ่งครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ใส่สองข้างเลยนะครับ หนึ่งชุดนี้ได้สองข้างนะครับ ทุกชิ้นส่วนถอดประกอบได้หมดนะครับผมใช้งานง่ายเก็บสะดวกครับ ลุงชื่ออะไรครับ
ชื่อสลี บุญปก
อ่าขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยครับเผื่อลูกค้า เขาสนใจโทรมาถามนะครับ เดี๋ยวลุงแกกำลังเดินไปเอาเบอร์อยู่นะครับ เขียนมาเตรียมบอกลูกค้าเรียบร้อยครับพูดเลยครับลุง
ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่งเจ็ดหกเจ็ดเก้าสี่ศูนย์
ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามลุง
สลี
บุญปลกนะครับโอเคครับผมเผื่อมีลูกค้าท่านใดสนใจโทรสอบถามนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจริงจากลูกค้านะครับสั่ง Wintrac มาก็ติดตั้งไว้กับรถเลยครับ วันนี้วันที่ สิบหก เดือนสิงหาสองห้าหกหกนะครับผม การติดตั้ง Wintrac ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ที่เพจ Wintrac นะครับ มีเพจเดียวนะครับ Wintrac W I N T R A C หรือ Wintrac ภาษาไทยก็ได้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม